ใส่มะพร้าวนะครับกรีดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว ก็ให้มันแตกแล้วก็มากรีด ครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจกดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับบอนไซอัยยะสุราษฎร์นะครับจะได้เห็นมาดูกันว่าเราจะมีต้นไม้ บอนไซอะไรกันบ้างนะครับที่จะมาให้ดูกันในครั้งต่อไปขอบคุณครับ ชมง่ายๆนะครับโอเค ไม่สดนะครับก็สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับก็จะเป็น มะพร้าวนะครับตอนนี้แตกหน่อแล้ว หน่อมันมีอยู่แล้วผมก็ได้ปอกเปลือกเรียบ